เป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองค่ะระยะ 2
ต้องบอกนะครับว่าข่าวเรื่องเกี่ยวกับการเกิดมะเร็งนะฮะตอนนี้เนี่ยมันเกิดกันเยอะมากๆครับอย่างกรณีของคุณพลอย เฌอมาลย์นะครับได้เปิดใจเล่าว่า
มรสุมชีวิตอะนะมันมีหลายอย่างเกิดขึ้นกับในชีวิตพี่พลอยในเวลาเดียวกันมาพร้อมกันในจังหวะเดียวกันเลยตรวจมาเราก็เจอว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
อืม อือฮึ
ลามไปต่อมน้ำเหลืองหลังจากผ่าตัดเสร็จก็ฉายแสง
อืม
25 ครั้งหน้าอกไหม้ไปข้างนึงอะที่พี่พลอยเป็นมะเร็งเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยก็เพราะเป็นว่า
อือฮึ
เรา ไม่ดูแลตัวเองตอนนั้นกินไม่เป็นเวลา
อืม
กินเนื้อแดงเยอะมากนอนแบบดึกนอนเช้าช่วงนั้นกิน
อืม
processed food ตลอดเหมือนแบบ
อื ม
อยากกินแบบไส้กรอกอะไรเงี้ยแล้วก็ความเครียดด้วย
อืม
สำหรับเคสแบบนี้นะครับเวลาเพื่อนๆฟังแล้วนะฮะอย่าลืมให้เป็นอุทาหรณ์แล้วเอามาปรับใช้กับเราด้วยนะครับไม่อย่างนั้นนะครับด้วยสภาวะแวดล้อมแบบนี้ที่เร่งรีบความเคร่งเครียดฝุ่นพิษอาหารจานด่วนอาหารแช่แข็งต่างๆสิ่งเหล่านี้นะครับมันล้วนแล้วแต่ทำให้เราเกิดมะเร็งได้ง่ายจริงๆนะครับดังนั้น อย่าให้มะเร็งเกิดขึ้นกับเราดีที่สุดครับ
เป็นการเตือนใจทุกคนว่าเอ้ยเราต้องดูแลสุขภาพนะเราต้องเช็คร่างกายดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในการที่เราประมาทนิดเดียวอ่ะ มันสามารถจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นก็ได้